สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาไปสำรวจป่าเห็ดกันนะคะ เพื่อนๆจ้าวันนี้เราจะไปเจออะไรมั่ง ไปกันเลยค่ะ คลิปวิดีโอสั้นๆของวันนี้นะคะ วันนี้ก็โอเคค่ะกำลังจะเดินทางไปนะคะ วันนี้แอบถ่ายผู้บ่าวไปด้วย ก็
Action
มาทักทายที่ไม่เห็นหน้ากันด้านนานๆโดนๆหลาย
สวัสดี
ปีเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีเรากำลังจะไปสำรวจป่าเห็ด <laughs> มีคนยิ้มให้ด้วย โอเคค่ะ วันนี้เราเป็นวันแรกที่จะเดินทางไปสำรวจป่าเห็ดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าสิมีเห็ดบ่ดอกมันยังหัวปีอยู่จ้า มัน early early อยู่ แต่เราจะไปส่องส่องเบิงแนมแนมเบิงก่อนจ้า เดี๋ยวไปเจอกันที่ป่าเด้อค่ะเด้อกำลังเดินทางไปจะเอ เจอเห็ดแล้วพี่น้องโอ้ยปัญหาเชื่อว่าจะไม่เจอเห็ดแฟนเดินแล้วกลัวเหยียบเห็ด
นี่ไม่ให้
เจอแล้วค่ะนี่เห็นบ่กำลังออกค่ะเนี่ย นี่ค่ะ เห็ดเอ้ยไหนอะนี่ เห็ดออกแล้วจ้า ดอกเล็กๆ ปิดไว้ก่อนเด้อ เมื่อกี้เห็นดอกนี้ แล้วก็ไม่เห็นดอกนี้ แล้วก็ไม่เห็นดอกนี้ ปิดไว้ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูอีกรอบ นี่เห็ดกำลัง เห็ดเขาเพิ่งจะเริ่มออกเองค่ะ อุ้ยสี่ดอกแดดดิ four one นี่ค่ะ อันนี้ไม่เห็นตอนแรกเห็นดอกนี้ อุ้ยมูน่ะ Daddy โอ้ยพูน่ะดอกนึง God, I sit down I see more. One here. Before we see three, right? Look over there more and here more. Still space อยู่พี่น้องเห็นบ่จักสิย่างเฮ็ดหยังเด้เพิ่นนี่ก็ได้จ้าดอกน้อยๆขอยย่านเพิ่นเหยียบเห็ด <laughs> เห็นบ่คะเนี่ยค่ะ กล้องข่อยคือไก่เห็ดค่ะ แล้วนี่อะไรไม่ใช่นะดูไตใบมงใบใหม่นี่เลยพี่น้อง อันนี้เห็ดอันนี้หลาย ๆ คนบ่รู้จัก อยากจะบอกว่าเห็ดอันเนี้ยอยู่อเมริกาเขานิยมนะจ๊ะพี่น้อง มันก็เป็นเห็ดเลยจะมีเป็นเห็ดที่มีราคาแน่จ้ะจ้ะก็จะทำการปิดไว้ก่อน <laughs> ปิดไว้ก่อนนะคะ แล้วเราจะเอาดอกนี้ค่ะ เราก็จะเก็บดอกนี้ดอกเดียว นี่ค่ะ ดอกนี้เราที่จะเอาได้จ้า ขออนุญาตเก็บดอกนี้เด้อพี่น้อง ได้ดอกหนึ่งแล้ว 2024 ปิดไว้ ตอนนี้ก็จะเอาไว้ก่อนจ้ะ สี่ ห้า หก ดอก เจ็ด แปด เก้า ดอก 10 ดอก และนี่อีกดอกหนึ่ง พี่น้องผู้ใดว่าสิ มันบ่ได้เห็นง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขนาดนั่งเฝ้าอยู่เนี่ย เดี๋ยวมีลุ้นอีกจ้ะ เอาไว้ก่อน ปิดก่อนจ้ะพี่น้อง ลูกเพิ่นค่ะพี่น้อง สองดอก ไหนอะ ดอกเห็ดค่อย อยู่นี่ พี่น้อง ดอกเห็ด ดูค่ะ ยับมาทางนี้ค่อยเห็น นี่ แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่งอยู่นำกัน โอ้ย วันนี้ได้เก็บเห็ดฟักบอแล้วนะคะ เพราะว่าโมเรลกำลังเพิ่งจะเริ่มขึ้นเองจ้ะ ก็เลยได้เก็บเห็ดฟักบอแทน เบิ่งค่ะ หม่องนี้ ได้ไหม ได้ไหม ดูสิ โอ้โห โอ้ย แก่แล้ว พี่น้อง แก่แล้วค่ะ แบบนี้เอาไม่ได้นะ ถ้าเปลี่ยนสีแล้วเอาไม่ได้ ถ้าจะเอาได้แค่สีขาว ข้างในต้องเป็นสีขาว อันนี้เหลืองแล้วเอาไม่ได้ เนี่ย ตัวนี้น่าจะได้ สีเขายังอ่อน สียังเป็นสีเทาอยู่ ข้างในก็ขาว พาเบิ่งสถานที่ หม่องที่เคยเก็บพี่น้อง ปีนี้ ดูท่าจะหายากสุดๆเลยจ้ะ ฮกคักพี่น้อง แต่ว่าเห็ดเพิ่นยังบ่ออกดอก เพิ่นกำลังจะเริ่มเฉยๆจ้ะ เขามาสำรวจซื่อๆ